ครับก็ สวัสดีครับวันนี้ เจอกันอีกแล้วกับผม PuiRodfai FC ก็วันนี้ทำขบวน 255 ครับหลังสวน ธนบุรี วันนี้ครับ แดดดีมากเลยดูจากข้างหลังผมเป็นไง วันนี้ก็ไปกับบิ๊กจอร์ดครับวันนี้ วิ่งรถนี้วันนี้เดี๋ยวก็รู้ครับวันนี้เรา จะเจอวิวอะไรสวยๆเดี๋ยวเราไปรอชมกันครับ นี่ครับตอนนี้ก็มีรถฮิตาชิครับ4503จอดอยู่ ยาวเลย ใช้เลนกว้างไม่ได้เลยครับติด ครับวันนี้มีรถจอดอยู่หลายคันเลยครับ255แล้วก็กำลังจะเข้ามาแล้ว วันนี้ไม่รู้จะได้หัวรถอะไร เดี๋ยวเราไปรอชมกัน ครับผม <laughs> มีแซวมีแซว นี่ครับวันนี้เราได้รถอันสตอมมาครับ4419ครับวันนี้ มาแล้วครับตอนนี้ก็จอดเติมน้ำมันแล้วครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีชุมพร ที่นี่สถานีชุมพร ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมพร
นี่ครับวันนี้เราก็ มาดูครับกัน เติมน้ำมันครับวันนี้ ครับวันนี้เราก็รอ
2 ประเทศ20ทาง4ดีครับ
หลีกขบวน446 ครับ
20 ทาง4รับ3ครับ
หาดใหญ่ชุมพร แต่พอหลีกขบวนนี้แล้วเราก็ออกครับ
2ประเทศ2ไปทางเลี้ยว ทางเลี้ยวรับครับ จงกาจังหวัด2 2ครับจงกา ขึ้นทาง4 4 6 1 1ขอทาง2512
ไปแล้วครับตอนนี้ 5:13 นาที
มาแล้ว255 13ครับ13
ได้23ครับตอนนี้
2 2 ได้255ไป13ครับ ออก12หรือ13ไปไกล3ไม่3ไปเจซีเนอร์ ที่เอาหลังสร้างตรงหลังนี่ครับ เรือไปดัง
เดี๋ยว ถึงสถานีทุ่งคา มีรถรมนครับ รออยู่ รอหลีกเราอยู่ ห่วงจ้า โอ้ยชนเรียบ รถ EM แหละ รถตรวจสภาพทางเหรอ EM 120
มา28ครับ25ได้ครับ
รับทราบ
5ไป29ครับ
29ครับ29
แต่ด้านเหนือร้อยครับ
โอ้ สั่น
ครับ
ครับตอนนี้แถวแถวก่อนเข้าสวีก็มีการตัด หญ้าข้างทางครับดูสะอาดเลย นี่ครับดูง่ายหน่อยครับทีนี้ ตอนนี้ก็เวลาจะ6 โมงเย็นแล้ว เรากำลังจะเข้าสวี โอ้ยอากาศเหมือนฝนจะตกเลยจอร์จ น้องอะไร นี่ เข้าใจต่อจริงๆ น้องวายมาจากไหนเหรอวะ สวีวีวี เราจะโดนฝนกันหรือเปล่าจอร์ด
มีนักเรียนลงครับติดรถจักร หยุดได้เลยครับพี่ปุ้ยครับ
รับทราบ
ของและสัมภาระของท่าน
นี่ครับวันนี้ มีนักเรียนลงเยอะมากครับ
ที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนค่ะขบวนรถติดต่อเที่ยวชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่
น่าจะเป็นการเหมาตู้มาเลยครับ
255 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวน ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี
โอ้โห วิ่งหาพ่อแม่กันใหญ่เลย
จุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคงเฉลิมเกียรติป้ายหยุดรถเมล์ สถานีปากโพไปสถานีหนองไวค่ะ สถานีธนบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟ
รถหมดแน่ครับแบบนี้ได้รถเบาแน่เลยทีนี้
และยานพาหนะในการเดินทางขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและ
โอ้รถเบาเลย ตอนนี้เราจะเข้าป้ายเขาปีบครับ อยู่แถวเขาสวนทุเรียน ดูกันว่าจะมีคนลงกี่คน
ต่อหน้าไปพี่สองโบกี้ครับ อีกหนึ่งโบกี้ครับหน้าไปครับ ครับเบาหยุดได้พี่หยุดได้ครับ
โอ้มีลงอยู่ครับมีลงเยอะอยู่ครับ บรรยากาศยามเย็น ตอนนี้เราก็ใกล้เข้าสถานีหลังสวนแล้วครับ ดีครับดี ตามเวลาถึง กี่โมงครับบิ๊กจอร์จ
810 1810
นะ20 กว่าเลย
มีสองอย่างถ้าไม่ขายก็หมดแล้ว
<laughs>
เสร็จเลย อยากไปเซเว่น กาแฟ
เออว่ะ
เฮ้ยตอนเช้ามาซื้อโอติ ตอน
ตรงไหน
นั่นแหละ รอบแล้วผมก็มาซื้อ
อร่อยเหรอ
พอกินได้มาต้องโก
เออตอนมากับพี่ช้างพี่ช้างแกก็ไปซื้อมาให้กิน
เออ
รู้แกซื้อตรงไหนแก
ชี้ดู
ซื้อมาล่ะซื้อกินร้อนๆมาล่ะ
ได้เราไม่ต้องซื้อ
เราก็ไม่ต้องไปเซเว่นอยู่
ไปดิกินกาแฟกินกาแฟ ไปซื้อแต่กาแฟ
อ๋อ
แต่ไม่ไปหาแถวนั้นเอา
โอ้โหใกล้จะมีงานแข่งเรือครับ มีซ้อมแข่งเรือกันแล้ว มีตลาดเต็มไปหมด
ฝรั่งตัวนี้ไม่มีเหรอ
ยัง หลังสวนใกล้แล้ว
อุ้ยแต่ว่าเพิ่งมีเองนี่เหรอ หรือปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเลย ปีนี้ยังไม่มี
เพิ่งมีเองเนาะ
หลังสวนก็จะแข่งหลังชุมพร กับเราก็ถึง หลังสวนแล้วครับ 18:30 ครับช้า20 นาทีครับ แต่ถึงน่าจะประมาณ32ช้า3ช้า22 นาที
เบื้องหลังเบื้อง
ครับบรรยากาศยามค่ำคืนสถานีหลังสวน ตามเวลาถึง 6:10 ตอนนี้ 6:32 นาที ช้า 22 นาที ผมก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับที่หลังสวน บรรยากาศมืดๆโอ้ครับจอร์จก็เดินไปนู่นแล้วครับ ไปรถอยู่ครับตอนนี้ บายบายสวัสดีครับ
ไม่นำมากินก๋วยจั๊บร้านนี้มาไม่ถึงหลังสวนนะครับ
นี่ครับ จอร์จบอกว่าไม่ได้กินก๋วยจั๊บร้านนี้มาไม่ถึงหลังสวนครับ
สวย
<laughs> นี่ครับน่ากินดีครับ หลังจากทำขบวนแล้วครับ ก็มาหาก๋วยจั๊บกิน แหมเมื่อกี้พูดจบคลิปไปแมปต้องมาถ่ายใหม่เลยครับ นี่ครับน่ากินไหมครับ